วันนี้น้องแอดก็ จะมาทำของหวาน เป็นของว่างชนิดหนึ่งนะครับ ที่ทางภาคใต้บ้านแอดนี้ก็ พี่น้องมุสลิมเขาก็จะเรียกว่าตุมปะซูตงนะครับ ตุมปะซูตง หรือว่าปลาหมึกยัดไส้ ปลาหมึกนี่ครับปลาหมึกยัดไส้ด้วยข้าวเหนียวนี่ครับ ตุมปะซูตงนะครับครับเดี๋ยวเราก็จะทำดูนะครับเหนียวนี่ครับข้าวเหนียวนี้ ที่ว่าเราได้ล้างสะอาดแล้วนะครับได้ล้างสะอาดแล้วเรา จะเอา ใช้น้ำแช่น้ำหรือว่า จะใช้กะทิก็ได้นะครับกะทิยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ว่ามีอยู่ในครัวเรือนแล้วก็ ออกมาใช้ได้นะครับ แต่ว่าลุงอาร์ตนี้ลุงอาร์ตก็จะใช้กะทิกล่องนะครับเพราะว่า โรคขี้เกียจที่จะ ไปสอยมะพร้าวขูดมะพร้าวนะครับลุงอาร์ตก็จะเอาน้ำกะทินะครับใส่ชาวกับข้าวเหนียวครับ ถ้าเราใส่กะทิเข้ามันก็จะเพิ่มความมันนะครับความมันแล้วก็หอมหอมกว่าที่เราใช้น้ำนะครับ ครับเราใส่พอคุกคิกนะพอคุกคิกจะว่า มีน้ำกะทิผลอยู่นะครับ ครับใส่พอประมาณนะครับพอคุกคิกนะครับ ครับ ก็เรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตุปะตูตง หรือว่า ปลาหมึกยัดไส้ข้าวเหนียวนะครับ นี่ครับออกมากันหน้าตาแบบนี้นะครับ
VFX Footage. VFX Footage.